ครับพี่น้องสุขสันต์วันตรุษจีนครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC ช่องสมชายฆ้องสามจูม channel และช่องของสามจุ่มเรคคอร์ดทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับถือว่าเป็นมื้อวันตรุษจีน เป็นมื้อขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆเข้าครอบครัวเรือน พร้อมด้วยสิ่งดีๆให้พี่ให้น้อง ผู้ข้าสมชายฆ้องสามจูม และทีมงานนะครับของสามจูม channel ทุกทุกคนนะครับขออำนวยอวยพรให้สลับพี่สลับน้องทุกทุกท่านจงครับเจริญรุ่งเรื่องทำการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรื่องทำมาค้าขึ้นเฮ็ดบ่พอใดไก่ได้เฮ็ดบ่พอมีไก่มีเด้อสาธุสาธุ สิ่งไม่ดีขอให้พ้นไปมีแต่สิ่งดีๆมาในตรุษจีนนี้เด้อเตี่ยเด้อ ท้ายนี้ ผู้ข้าสมชายฆ้องสามจูม และทีมงาน ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงปกปักรักษาพี่น้อง FC ช่องสมชายฆ้องสามจูม channel และช่องฆ้องสามจูมเรคคอร์ด ขอให้พี่ให้น้องทุกคู่ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำการค้าการขายอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องสาธุสาธุสาธุฮักกันไปนานๆเด้อกัลยาณมิตรทุกๆท่านครับผม